ธนวัฒน์ แดงวิชัยคว้า สอง รางวัล CEO แห่งปี เน้นหลักบริหารแบบครอบครัว ผุดโครงการด้วยรักจากใจคนละครึ่งสร้างอาชีพยุคโควิด สิบเก้า เรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงค่ะสำหรับคุณธนวัฒน์ แดงวิชัย ประธานกรรมการบริหารบริษัทนพเก้าไทยแลนด์จำกัดค่ะ งานนี้ควงคู่มาพร้อมกับคุณชนิตาแดงวิชัย ซี อี โอ บริษัทนพเก้าไทยแลนด์จำกัด ตอกย้ำความสำเร็จของแบรนด์ค่ะ คว้า สอง รางวัลอันทรงคุณค่าค่ะ ได้แก่รางวัล ซี อี โอ Thailand Award สองพันยี่สิบเอ็ด สาขาผู้บริหารแห่งปีค่ะ และรางวัลอาเซียน Biz Award สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ สาขานักธุรกิจยอดเยี่ยมระดับอาเซียน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะสำหรับนพเก้าไทยแลนด์ค่ะ เป็นผู้ผลิตชาสมุนไพรแบบชงและแบบแคปซูลค่ะ ที่ช่วยในเรื่องการดูแลสุขภาพ โดยทำธุรกิจมาได้ สี่ ปีแล้วค่ะ เน้นหลักการบริหารดูแลพนักงานเหมือนคนในครอบครัว ด้วยเจตนารมณ์ค่ะ ที่อยากจะให้คนทั่วโลกค่ะ ได้รู้จักสมุนไพรไทยมากขึ้น โดยได้ทำการส่งออกไปในหลายประเทศค่ะ ด้านการตลาดของแบรนด์ค่ะ จะเน้นการขายผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะทำให้หลายคนค่ะได้รับผลกระทบค่ะ ทางแบรนด์ชานพเก้าค่ะ จึงได้ผุดโครงการด้วยรักจากใจคนละครึ่งสำหรับใครที่อยากร่วมทำธุรกิจค่ะ ก็สามารถติดต่อไปได้ที่นพเก้าไทยแลนด์ค่ะ
ครับ ผมธนวัฒน์ แดงวิชัยนะครับเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทนพเก้าไทยแลนด์ครับ
ค่ะ ชนิตาแดงวิชัยค่ะ ซี อี โอ บริษัทนพเก้าไทยแลนด์ค่ะ
เกี่ยวกับด้านบริหารโดยเฉพาะเลยนะครับเกี่ยวกับพวก เป็นนักธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนนะครับครับผมรู้สึกดีใจมากๆนะครับแล้วก็ขอมอบรางวัลนี้ให้กับพี่น้องนพเก้าไทยแลนด์ทุกๆคนนะครับครับผมครับบริษัทนพเก้าไทยแลนด์เนี่ยคือเราจะใช้การบริหารงานโดย ถือว่าเป็นครอบครัวดีกว่านะครับเป็นการพูดพูดจากันแบบไม่ต้องเป็นระบบ ไอธุรกิจจ๋าเลยนะครับจะรักกันด้วย ความเป็นครอบครัวจะให้ความรักความเมตตากันเป็นครอบครัวแล้วก็แนะนำกันนะครับไทยไทยครับจาก จากความคิดของคุณครูพิพรแล้วก็ของผมนะครับก็จะเกิดผลิตภัณฑ์ออกมาก็คือจะเป็นชาชงสมุนไพรก่อนแล้วก็จะเป็นชาแคปซูลนะครับอยู่ในรูปแบบของแคปซูลนะฮะแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์อื่นๆตามมาอีกก็คือตอนนี้ก็จะมีสบู่แชมพูแล้วก็ แป้งพับก็มีลิปสติกก็มีนะครับแต่ทั้งหมดนี้จะมีส่วนร่วมเอ่อจะมีจะมี สมุนไพรเป็นส่วนประกอบนะครับใช่ครับเป็นเป็นสองรางวัลแรกของปีนี้เลยครับผมเอ่อก่อนหน้านี้มีอยู่สามรางวัลครับ ครับผมเอ่อเข้าปีที่สี่แล้วครับผมเข้าปีที่สี่แล้วครับผมคือตอนนี้เราจะ ชูโรงด้วยชาสมุนไพรนะครับชาชงดื่มสมุนไพรแล้วก็จะมีชาแคปซูลนะครับก็คือจะมีสมุนไพรทั้งหมดอย่างละเก้าชนิดนะครับรวมอยู่ในนั้นคือเป็นสมุนไพรไทยล้วนๆเพราะอยากจะสนับสนุน อะไรที่เป็นไทยๆนะครับให้ทั่วโลกเขาได้รู้ว่าสมุนไพรไทยอ่ะดีขนาดไหน อ๋อสรรพคุณผลผลลัพธ์เนี่ยก็คือเราจะช่วยดูแลสุขภาพอยู่แล้วนะครับ ส่วนส่วนสรรพคุณเนี่ยก็สามารถไป search ดูใน ข้างกล่องได้นะครับก็จะช่วยดูแลร่างกายครับให้ให้แข็งแรงก็ทำอยู่ครับผมก็ทำอยู่ส่งออกกันอยู่ครับมา
ส่งออกไปกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลกแล้วค่ะ
ครับผม
ก็เราขายผ่านช่องทางออนไลน์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครที่สนใจนะคะที่จะเข้าร่วมแบรนด์ สามารถทักพี่น้องนพเก้าได้ทุกท่านนะคะ หรือ search ไปที่ Google หรือช่องทางต่างๆนะคะ search ไปคำว่าชานพเก้าหรือชาสมุนไพรนะคะ จะเจอกับเรา ตอนนี้เรามีโครงการดีๆช่วยเหลือพี่น้องเอ่อชาวไทยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ประเทศไทยหรือต่างประเทศนะคะ สามารถร่วมแบรนด์กับเราโดยไม่ใช้ทุนเลย หรือจะมาร่วมโครงการด้วยรักจากใจคนละครึ่งนะคะ เรามีโครงการช่วยเหลือเพื่อให้ทุกคนได้มีอาชีพนะคะ ก็ถ้าสนใจสามารถทักถามพี่น้องนพเก้าได้ทุกท่านค่ะ
แน่นอนครับเพราะว่าแบรนด์นพเก้าเนี่ยคือถ้าใครได้ยินแล้วก็คือเป็น ความการันตีเลยการันตีถึงทางด้านสุขภาพแน่นอนนะครับก็ขออยากเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับรักษาสุขภาพมารักสุขภาพกันแล้วก็แวะมาแวะเวียนมา หาข้อมูลทางด้าน สมุนไพรเกี่ยวกับ แบรนด์ของเราได้เลยนะครับมาศึกษาได้เลยนะฮะข้อมูลนี้นะฮะ